ทำไมคนที่กำลังหมดตัวยังเทรดต่อ ทั้งที่รู้ว่ามันเสี่ยง ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ควร ทั้งที่รู้ว่ามันกำลังพาตัวเองเข้าไปใกล้เส้นตายมากขึ้นทุกวินาที แต่พวกเขาก็ยังเทรด ทำไมกันล่ะ เพราะสมองของคนเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้หยุดตรงเวลาที่ควรหยุด สมองเรามีระบบหนึ่งที่ชื่อว่า loss aversion มันทำให้เรากลัวขาดทุนมากกว่าที่เราตื่นเต้นกับกำไร พูดง่ายๆเลยก็คือ ถ้าขาดทุนอยู่เนี่ยสมองจะบอกให้เราทำทุกอย่างเพื่อเอาคืน ไม่ใช่เพื่อชนะ แต่เพื่อไม่อยากแพ้ นี่คือเหตุผลที่เทรดเดอร์จำนวนมาก แม้พอร์ตใกล้แตกก็ยังเทรดอยู่ เพราะตอนนั้นเป้าหมายของเขาไม่ใช่การทำกำไร แต่เป็นการทำยังไงก็ได้ให้พอร์ตกลับมาอยู่ในจุดจุดเดิม นั่นแหละครับ คือกับดักที่พาไปสู่ความพัง แล้วรู้อะไรไหมครับ ความหวังมันก็ทำงานเหมือนสารเสพติดเลย เวลาที่เทรดเดอร์ขาดทุนหนัก สิ่งที่ทำให้เขายังเทรดต่อไป ไม่ใช่สัญญาณไม่ใช่แผน ไม่ใช่กลยุทธ์ แต่คือความหวัง หวังว่ากราฟจะเด้งขึ้นมา หวังว่ากราฟจะกดลงไป หวังว่าราคาเนี่ยจะวิ่งกลับมาจุดเข้า และก็หวังว่าพอร์ตเราเนี่ยมันจะดีขึ้น แล้วยังหวังอีกนิดนึงว่า เดี๋ยวจะได้ถอนทุนคืนแล้ว ปัญหาคือความหวังไม่เคยช่วยให้ใครรอดจากตลาด แต่ความหวังนี่แหละทำให้คนเราเทรดต่อไปเรื่อยๆ แม้จะรู้ตัวว่ากำลังเสี่ยงอยู่ในระดับที่กำลังจะหมดตัวแล้ว อยากรู้ไหมครับ เพราะอะไร เพราะการยอมรับความจริงมันยากครับ หลายคนยอมรับความจริงไม่ได้ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอีโก้สูง ยิ่งเป็นเทรดเดอร์อีโก้ก็ยิ่งสูงตาม ตอนกำไรก็ทะนงตัวคิดว่าตัวเองเก่ง ตอนขาดทุนก็ยิ่งต้องพิสูจน์ว่าฉันไม่ได้ผิดอะไร ความเจ็บปวดที่เทรดเดอร์หนีที่สุดไม่ใช่การเสียเงิน แต่คือการยอมรับว่าตัวเองเนี่ยแหละที่ผิดพลาด ตัวเองเนี่ยแหละที่ประเมินตลาดพลาดเกินไป และตัวเองนี่แหละที่ overtrade และสุดท้ายเลยคือ ตัวเองเนี่ยแหละที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ พอรับความผิดพลาดพวกนี้ไม่ได้ครับ จึงทำทุกอย่างเพื่อแก้ตัว และวิธีที่เร็วที่สุดคือการเทรดต่อนั่นเอง นี่แหละคือเส้นทางสู่การหมดตัวที่เร็วขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า และเส้นขอบของความเสี่ยงมันก็เลื่อนลอยออกไปเรื่อยๆ แบบที่เจ้าตัวไม่เคยได้ทันรู้ตัว ตอนแรกเราอาจจะคิดว่าวันนี้เรายอมรับความเสี่ยงได้ที่ 1%ก็พอ จะบวกลบยังไงไม่รู้ก็เอาแค่ 1%แต่พอพอร์ตติดลบไปถึง 5%เราก็คิดว่าเอาว่ะขออีกไม้เดียว แล้วก็หนักขึ้นครับ ติดลบไปที่ 10%อีกนิดเดียวจะกลับมาแล้ว แล้วก็ไปต่อครับ ติดลบ 30%ถ้าฉันหยุดตอนนี้เนี่ยแพ้แน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเอาคืนก่อน เอาคืนให้ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยพัก สุดท้ายครับ ความเสี่ยงที่เรารับได้จริง ถูกลากออกไปไกลกว่าที่ระบบรองรับไว้ได้ตั้งนานแล้ว แต่เราไม่เห็นมัน เพราะอารมณ์พาเราไปไกลกว่าเหตุผล และสิ่งที่น่าเจ็บปวดมากที่สุดเลยคือคำว่าหยุดเนี่ยมันเจ็บกว่าคำว่าแพ้ครับ ในสายตาของเทรดเดอร์ที่กำลังขาดทุน การหยุดคือการยอมรับความพ่ายแพ้ แต่การเทรดต่อคือการให้ความหวังกับตัวเองว่าเรายังมีโอกาส เรายังมีความเป็นไปได้เกิดขึ้นมาอยู่ ความจริงคือการไม่หยุดเนี่ยมันทำให้ความเสียหายเพิ่มมากขึ้น แต่สมองจะโกหกเราเสมอว่าขออีกแค่ครั้งเดียว ขออีกไม้เดียว ไม้นี้จะเป็นไม้สุดท้าย และนี่แหละครับ คือวงจรที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ติดอยู่ และมันก็สายเกินที่จะแก้ไขแล้ว แต่ถ้าอยากจะรอด ต้องรู้ว่าเส้นตายของตัวเองอยู่ตรงไหน จุดไหนที่ควรหยุด จุดไหนที่ควรจะยอม จุดไหนที่ไม่ควรก้าวข้าม ไม่ควรไปต่อ เราต้องรู้จุดนี้ครับ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ที่รอดในระยะยาว ไม่ใช่คนที่เทรดแม่น ไม่ใช่คนที่คาดเดาทิศทางของตลาดได้แม่นยำที่สุด และก็ไม่ใช่คนที่กล้าเสี่ยงมากที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดและเมื่อไหร่ควรยอมแพ้ พอร์ตคนเราไม่เคยแตกเพราะแพ้แค่ครั้งเดียวครับ แต่มันแตกแต่มันพังเพราะเราไม่รู้จักหยุดเวลาที่ควรหยุด ถ้าวันนี้คุณอยู่ในจุดเสี่ยงระดับหมดตัว พอร์ตล้าง หรือแทบจะไม่เหลือตังค์แล้ว อย่าเพิ่งถามว่าจะเอาคืนอย่างไร แต่ลองเปลี่ยนคำถามครับว่าวันนี้เรากำลังเทรดเพราะระบบเทรดมันออกมาเป็นแบบนี้ หรือเรากำลังเทรดเพราะตัวเองอยากให้มันเป็นแบบนี้ ลองไปตอบดูนะครับ แต่ถ้าคำตอบของคุณคือเป็นเพราะตัวคุณเอง คุณกำลังก้าวเข้าสู่เขตอันตรายโดยที่คุณไม่ทันได้รู้ตัวเลย